ว้าวนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ อ้าวเฮ้ย โอ้
It's him.
ย อ้าวไม่เขาอยู่นั่นไง
So that'll
ตายกันเป็นกรดแน่แหมปลุกเขาหน่อยสิ
Master,
นายท่านครับ
evilness truly suits
ความชั่วร้ายนั้นเหมาะสมกับท่านมากเลยเพราะฉะนั้นเราไปกันเถอะ
various deeds to be
เพราะว่าเรามีเรื่องที่ต้องชั่วร้ายเราต้องทำนะครับ
I feel the land quaking with fear already.
แผ่นดิน แห่งนี้ อยู่ในความหวาดกลัวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
I am not
ส่วนข้ากระนาว
Minion Master and devoted servant of darkness.
ผู้ข้าผู้เป็นข้ารับใช้ และเป็นผู้ ที่จะรับใช้จอมมารตลอดชีวิต
The haziness will pass, and your muscles will become limber again.
ความมึนเมานั้น เดี๋ยวจะชิน เอง
You have been asleep for a very long time.
เพราะว่าท่าน ก็หลับมานานแล้วนะนะ
This cavern is the spawning pit, sire,
ตรงเนี้ย เป็น
where new minions are born and live.
ที่ ปลุกจุติ เหล่าสมุน
Now you are here, you can call forth minions from this minion gate.
ที่อาศัยอยู่ ที่นี่ตอนนี้ท่านอยู่ ที่นี่แล้วเพราะ ฉะนั้น ก็เรียกเราลูกสมุนมาจากรูแห่งนี้เถอะโอเคกดชิป แล้วก็ปุ่มขวา เย่
Ah, look at those keen little evil faces, ready to loot and pillage at your command.
ดูเจ้าพวกปีศาจน่า รักพวกนี้ สิ มันพร้อมที่จะปล้น ข้าตามคำสั่งของท่านแล้ว
Let us continue.
เรา ไปกันต่อเถอะ
Follow me if you wish to study the finer points of combat and minion control.
ถ้าท่านอยาก จะเรียนรู้ การต่อสู้และการควบคุมเหล่าลูกสมุนนะ ครับ
Of course, if you want to get straight to the smiting,
และแน่นอน ถ้าท่าน อยากจะ
then I shall meet you in the throne room upstairs.
ถ้าท่านอยากจะทำการตีบวกแล้วก็ ก็ปีนั่นอยู่นะ
Your minions will follow you wherever you go, Master,
ครับ ลูกสมุนจะตาม คำสั่งของท่านตลอด
unless you give them a task.
นอกจากว่าท่านจะมอบคำสั่งให้เขานะครับ โอเค อดีตอาจจะเป็นรังและเนี่ยอะไร
Being Overlord is more than just throwing a few fireballs and causing chaos.
การเป็น จอมมารนั้นมันก็เหมือนกับขว้างลูกบอลไฟและทำหายนะที่เกิดขึ้น
Proper evil takes skill
และจอมมารปกติเนี่ย
and maybe, well, just a bit of mayhem.
ก็ต้องมีค วามสามารถ พอที่จะสร้างความปั่นป่วนได้
I the Sleeping Beauty's a little rusty.
และดูเหมือนว่าเจ้าหญิงนิทราจะฝุ่นมัวนิดหน่อยนะ
Oh, our jester, sire. I really should have nailed him out for the crows long ago.
ตัวตลกของเรา จะ ช่วยท่านขุดความงามของการต่อสู้ของท่านได้ในฐานะจอมมาร
Teach him to respect his overlord.
กด กด spacebar เพื่อตี ไอ้เจ้าตัวตลกเนี่ยเหรอโอเค อือ
Do not be a... Stop! <laughs> You're tickling! You're tickling!
โอ้ยอย่าจักกะจี้ค่ะค่ะจักกะจี้
Good!
โอ้ย
Now hit him again. Don't hold Back.
อย่า อย่าได้ปราณีฟาดมันให้ล่วง
See? It's all coming back now.
เห็น ไหม ตอนนี้ ท่าน ก็ได้ความสามารถ
Evil is not something you just forget.
ขึ้นมานิดหน่อยแล้ว ต้องทบทวนอะไรจะได้
Come on, you metal lump!
หายตัว
You're giving evil a good name!
ไอ้เศ ษ เหล็กเอ้ ย แกไม่บอกเป็นจอมมาร เลย
Now you've got him!
นั่นแหละตื่มมั่มโอเค กดชิปค้างล็อกเป้าแล้วฟันอือล็อกเป้าอิ้วไป เลย
Come on, princess! You move like a dead badger!
นาย อีเจ้า หญิงแกมันกากกากกิน
Shame you don't smell as good.
ก็ไม่รวมพิ
He's out of your reach, sire.
ลมเลย
Use your minions to shut his
ตอนนี้มัน อยู่ห่างจากท่านไปแล้ว ใช้ลูกสมุนท่านกระทืบไอ้ปากมากนี่
I
ซะ
They should call you the Overlord.
โอเค กดส่งลูกสมุนกดปุ่มซ้ายเพื่อส่งลูกสมุนไปตืบแบบ
You wouldn't know evil if it came.
แกไม่รู้หรอกว่า
Oh, it warms my black heart to see them running about the place,
จอม มารเป็นยังไง จนกว่าแกจะถูกชิงไปเช่นเช่น
trying to rip each other apart. Oh. Call your minions back, Master.
เรียกลูกสมุนกลับมาเถอะครับท่าน โอเค กดมาขวาทั้งหมดเลย
All of them. Right, Mister
โอ้ท่านจอม
Overlord,
มาร
show me some evil.
ช่วยแสดงถึงความชั่วร้ายของท่านที
If you need your minions to follow a complicated route, then you must sweep them through it.
ช่วยลูกสมุน ตาม เส้นทางที่ท่านต้องการ ท่านก็จะสั่งการมันเอง กดขวากับซ้าย แล้ววิ่งไปที่ไอ้เจ้าตัวตลกนั่น อ่ะ ตึบ
Call that evil?
เนี่ยนะจอมมารแหม
Overlord? Overrated, more like.
ก็ติดตังเลย
Don't let him get away, sire.
อย่าให้มันหนีไปท่าน
Sweep your minions after him.
เอาเหล่าลูกสมุนตามมันไป
Bet he'll whittle himself silly.
ให้มันได้รู้ซึ้งซะบ้าง โอเค แล้วก็ลำบากจังเลย เป็นจอมมารเนี่ย เอาวิ่งไปวิ่งไป ตืบมันตืบมันอีเนี่ยอีเนี่ยอ้าเจ็บจังเจ็บจัง
I hurt! I hurt! I think you're ready, Master.
ข้าว่าท่านพร้อมแล้วนะท่านนะ
Accompany me to the throne room.
ตาม ข้าไปที่ห้องบัลลังก์กัน
Evil deeds won't do themselves.
เรา จอมความชั่วร้ายท่านจะ ต้องทำเอง
Feel free to beat him further if you wish.
ถ้าต้องการอะไรก็กระทืบมันต่อได้ตามสะดวก โอเค ไป
Leave me alone, sire!
ปล่อยข้านะ ท่าน
I've got to heal!
ข้าอยากรักษาตัวเองก่อน ไม่เอา อือบินไปเลย โอเค
An evil tower needs its evil jester, sire. Please don't kill me!
จอมมาเขาต้องการตัวตลกครับ อย่าฆ่าข้าเลย โอเค ไม่ฆ่าก็ได้ ไป ไป
Your throne room, sire.
นี่ข้าบัลลังก์ท่าน
Alas, one cannot be a bastion of evil these days without
อย่างน้อยเนี่ย มันก็ ดูหน้าตาไม่เหมือนกับ
wretched heroes lining up to prove themselves.
บัลลังก์เท่าไหร่ แต่นั้นท่านต้องไป กระทืบพวก
That last lot were particularly bothersome,
ฮีโร่เพื่อ พิสูจน์ตัว ตนของท่าน
killing your predecessor like that. Still,
ถึงมันจะดู น่าเบื่อแต่มันก็เป็นอย่างนั้นตลอดอยู่แล้ว
you're here now, sire. Evil will always find a way.
ตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ แล้ว แล้วจอมมารก็จะมีวิธีของ ตัวเองเสมอ
They also looted and destroyed much of the tower.
และเนี่ย พวกผู้กล้าเนี่ยมันขโมยแล้วก็
But it's merely a setback for the forces of darkness, sire.
ทำลายบัลลังก์ของท่านไปเละเทะ แต่นั่นก็ทำให้ มัน
You are our new overlord.
ถอยไปนิดหน่อยเท่านั้น เพราะว่าตอนนี้ท่านเป็นจอมมารคนใหม่แล้ว
Rebuild your tower, punish those so-called heroes, and re-establish a dark domain.
ท่านต้องสร้างบท หอคอย แห่งนี้ และจัดการพวกฮีโร่ แล้วทำให้โลก นี้ตกใน
This is the tower portal, sire.
ความมืดอีกครั้งหนึ่ง และนี่คือประตูมิติแต่แย่หน่อยที่พลังงานมันไม่มี
Sadly, it's missing its power source, Tower Heart.
ซึ่งเรียกว่า
However,
Power Heart
there's still a tiny bit of energy left.
ซึ่งมันก็มีพลังงานอยู่นิด เดียว
It's just enough to transport you to the last known location of the heart.
แต่มันก็พอที่ จะ พาท่านไปที่ตำแหน่งหัวใจล่าสุดได้
Ready, sire? Step through the gate.
ถ้าท่านพร้อมเมื่อ ไหร่
I shall meet you on the other side.
ก็ผ่านประตูตรงนี้ได้เลย แล้วข้าจะไปรอที่อีกข้างหนึ่ง
Salutations!
ยินดีปรีดา เย้
Yeah! Most wise master!
นายท่านเจ๋งเป่ง เย้
Keeper of the ruined tower! Most wise...
อืม อ่า
Ah, you made it through the gate, sire.
ท่านเดินผ่านประตูมาแล้วสินะครับ
This tranquil wilderness,
ไอ้ความร่มรื่นนี่มันอะไรกัน
so rural and idyllic.
ช่างรู้สึกสงบสุขเหลือเกิน
Hideous, is it not? Try not to inhale it, my lord.
ชิ งั้นท่านสูดไส้เต็มปอดซะเลยนะ
You can summon your minions from these gates.
เรียก พวกลูกสมุนผ่านประตูตรงนี้ได้เลยนะครับ
They are ancient arcane links between your tower
และ เวทมนต์โบราณเนี่ย มันจะทำให้ท่านสามารถเรียกลูกสมุนผ่านหอคอย
and this land.
นั้นได้
Currently, you can only summon browns.
ณ ตอนนี้ ท่านก็ได้แค่เจ้าพวก
You must find the other lost minion tribes before you can summon them.
สีน้ำตาลเท่านั้น ท่านสามารถ เรียกกลุ่มอื่นได้ถ้าท่านหาร่างของพวกนั้น เจอ
Perhaps we may recover some of our looted tower objects in this lush, verdant abomination. Your minions are waiting.
ท่านต้องชิงของที่
They need only to be summoned.
กลับมา ตอนนี้มันต้องการถูกเรียกใช้มาก่อน
Brown minions are your main fighters.
สีน้ำตาลนั้นเป็นนักสู้หลัก
They will happily die so you don't have to.
เพราะเขาพร้อมที่จะตาย ท่านจะได้ไม่ต้องปวดหัว โอเค ไป
These fluffy creatures barely know they're alive,
เจ้าพวก สีน้ำ พวกนี้มัน รู้ว่าเป็นดีที่มี
but you can still harvest life force from them.
ชีวิตอยู่ แต่ก็ดูชีวิตมันได้ตามใจชอบ
Remember, life force equals minions.
แล้วพลังงานพวกนี้ก็ ใช้ในการเรียกลูก
Return to the gate to call more to your side.
สมุน
Good sire.
เยี่ยมมากท่าน เอามา อ่ะได้แค่หาตัวเองเลย ไป
All yours, you putrid lumps of flesh.
เจ๋งมากครับท่าน
Make your master proud. Onwards!
ก้าวต่อไป อย่าพึ่ง ข้าขอไปทัวร์ก่อน ข้าชอบทัวร์
All they do is chew grass until something kills them.
เย้แหลมโอ้
Oh!
ฟักทอง อ้า
Halflings took over my farm,
ฮาฟลิงมันยึด ฟาร์มข้า
tied me up in the sun to scare the birds.
แล้วแขวนข้าแบบนี้
Now, those pumpkins are plotting against poor Bob.
เธอ หลอด ไล่เจ้า พวกนกไป แล้วฟักทองพวกเนี้ย
They want revenge for all the pies I made,
มาเลี้ยงไอ้บ๊อบ
and the soup, and the jelly,
ช่วยลาแกได้ข้า ที
and the uh, ice cream. I hear the pumpkins whispering at night, but I won't leave my farm to the halflings.
เดี๋ยวนะข้าจะเลี้ยงข้า แต่ข้าไม่ยอมปล่อยให้ ฟาร์มข้าถูกพวก
Oh no,
ฮาฟลิงลึดหรอก
they're worse than the pumpkins. Please help get Bob's farm back. Oh.
ช่วยเอาฟาร์มของบ๊อบกลับมาที
Your creatures ain't related to pumpkins, are they?
Destroy the farm.
Even the birds laugh at me. They're in league with the pumpkins.
ไป ฟักทองขวางให้ไว้ฟาดทิ้งให้หมดเย้
They're screaming. The pumpkins are screaming.
อืม
They're scared.
อืม
Get 'em! Get 'em!
เก็บเต็มใช่ไหมได้ ก่อนอื่น พังทุกอย่างหน้าที่ของผู้ชั่วร้ายที่ดี อะไรคือความดีเรากระทืบให้หมดป้ายป้ายป้ายนี่ฟาร์ม พวกฮาฟลิงใช่ไหม
Keep those squeaky things away from me!
ไป
Your creatures ain't related to pumpkins, are they?
เย้อืมออกมาทำไม
That's...
ว้าวนี่แหละ เจ๋ง
Oh, you'd better get going, Sonny.
รีบไปเถอะ ท่าน
Path behind my house leads to the village of Spree.
เส้น ทางนี้จะไปที่หมู่บ้านส
Oh, I bet there are more of them fat little demons about,
ปีได้ และมีเจ้าปีศาจตัวอ้วนพวกนี้เยอะด้วยระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะท่านโอเคไป
so be careful. Me? Well, I think I'll stay here.
ข้าขออยู่ที่นี่ก็แล้วกัน
Fix me farm. Maybe grow marrows instead.
ข้าจะได้ซ่อมฟาร์ม บางที
Yeah, marrows don't talk so much.
ทั้งหมด เลยก็ได้
<laughs>
แถม ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ด้วยแต่นั่นก็ดีแล้วแหละรับยามแล้วแกไปตืบมัน
Yeah, that'd be nice. See the cloud that rose from those dead halflings?
เห็นเมฆออกมาจากพวกฮาฟลิงไปปลายนั่นไหม
That's evil energy.
นั่นคือพลังงาน
It gathers in all us evil creatures.
ชั่วร้าย เดี๋ยวท่านจะรู้เองว่ามันคือ
You will learn more of it in time, Master.
อะไรนั่นนายท่าน ไป
The Tower Heart. The halflings must have used it to grow pumpkins.
Tower Heart พวก halfling เนี่ยมันคงใช้มันเพื่อปลูกฟักทองแน่ๆเลย ไอ้พวกสารเลวเว้ย
They have no idea the real power it contains.
มันไม่รู้เลยว่าไอ้ของชิ้นเนี่ยมันมีพลังมากแค่ ไหน
Clear those pumpkins and let's get it back to the tower.
จัดการ ทำลายฟักทองพวกมันให้หมดแล้วเอาของชิ้นนี้กลับ tower เถอะครับท่าน โอเค You're right.
Your minions will carry it for you, Master. Being the Overlord means never having to lift anything heavy.
โอเคได้ แต่ข้าขอทัวร์ก่อนได้ไหม โอเค ยกดิ
Careful!
ระวังหน่อยระวังหน่อย
Careful!
มาดิ
Ah! The minions have found a shortcut.
อ่าเราลูกสมุน เจอทางลัดซะแล้วล่ะ
Moldy, keep up with the other minions.
เฮ้ย
Giblet, I see you pretending to hold it with one claw.
เฮ้ย ระวังหน่อย แล้วก็อย่า
Hold your share, Gubbin, you useless sack of pus.
มีกรงเล็บติด บอลลูกนี้ด้วยนะ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ เอ้ย อย่ามาไปเซ่โอเค ได้ Tower Heart กลับไปแล้ว โอเค กับ tower
It is back where it belongs.
มันอยู่ในที่ที่ ควรจะอยู่แล้ว
This is the heart of the tower, sire, and will play a vital role in helping re-establish your dark domain.
นี่แหละ หัวใจ ของ หอคอยแห่งนี้ครับ ข้า จะ ช่วย ข้าจะช่วย ให้มันชี้นำให้
It will allow you to visit the tower whenever you wish and provide access to all of the tower's resources.
มันจะ ช่วยให้ กลับมาที่หอคอยได้ตามปกติ รวมถึง
And look, it seems to have bestowed a little gift upon you, sire.
ทรัพยากร ทั้งหมดด้วย และ ดูว่ามันจะมอบอะไรบางอย่างให้นิดหน่อยด้วยนะครับนาย ท่าน
You can now control ten minions.
ตอนนี้ท่านสามารถควบคุมได้ ลูกสมุนสิบตัว
Ha! And it seems to have retained one of its spells.
อ่า ดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมาด้วย
The fireball spell.
พลังเวทมนต์เพลิง
Robust fellow. Might have known he'd make it.
แต่คิดว่าเราน่าจะใช้ งานได้อยู่
I'll teach you how to use him when the need arises, but I urge you, sire, find more of our missing tower objects.
เดี๋ยว ข้าจะสอนให้ว่าใช้ ยังไงเมื่อถึงเวลา แต่ตอนนี้ ท่านต้อง ตามหา
A crane would be particularly handy.
ของตกแต่งพวกนี้เพิ่มเติม
Then we could clear the debris around here,
เครนคงเหมาะ สมเพราะฉะนั้นข้าต้องขอเวลาจัดการหอคอยนี้ก่อน
open up some rooms. Unfortunately, I am not the evil entity that I once was. I cannot take the feel of lush green grass under my feet and
ข้าเองก็ไม่ ได้แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อน ข้าคงไม่สามารถที่จะจัดการหญ้าใต้เท้าของข้า
bird song in my ears. In fact, I think I need to find a dark corner and something to pummel.
และ เอาไอ้พวก นกออกไปพ้นจาก หอคอยนี้ได้ ข้าต้องหาอะไรบางอย่างในมุมมืด
I shall stay here. The heart will allow me to speak directly to you, sire,
เพื่อไล่ ทุกอย่างออกไป
and see and hear what you do.
หลังจากนี้ข้าต้องคิดก่อน
Use the gate to return to the Halfling domain.
เพราะฉะนั้นเข้าประตูไปเพื่อจัดการพวก halfling ต่อไปนะครับ
Salutations!